เงือกน้อยร้อยข่าวมาแล้วครับ
เปิดรับศักราชใหม่ปีกระต่ายทอง นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำพุทธศาสนิกชนชาวสงขลาร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวรับสิ่งดีๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกล่าวอวยพรให้ชาวสงขลาปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งและก้าวสู่ศักราชใหม่ด้วยจิตใจที่เปี่ยมล้นความสุข นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้แก่ปลัดจังหวัดสงขลาและหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสงขลาต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีรับบัตรอวยพรสคสพระราชทานเนื่องในวาระขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีให้แก่คณะผู้บริหารจังหวัดสงขลาณบริเวณห้องโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดสงขลา ศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาจำนวนห้าร้อยชุดเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นยังความปลื้มปิติแก่ราษฎรและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสงขลาร่วมอนุโมทนาโครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าสิบเก้า รูปถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววันซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มกราคมณ ศาลาการประเรียนวัดใหม่ทุ่งคาอำเภอรัตภูมิและวันที่ สิบสอง มกราคมณ ศาลาการประเรียนวัดนาทวีอำเภอนาทวีโดยมีบิดามารดาและญาติของผู้บรรพชาอุปสมบทเข้าร่วมพิธีด้วยความปลาบปลื้มใจ นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำข้าราชการครูและนักเรียนโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสองสงขลาอำเภอรัตภูมิร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมเปิดอาคารหอสมุดและแหล่งเรียนรู้เพื่อใช้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลแก่นักเรียนและประชาชนในพื้นที่ นายมหามะพีสกรีวาแมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดกิจกรรมปล่อยเต่าทะเลคืนสู่ธรรมชาติและกิจกรรมจิตอาสาเก็บขยะทะเลที่ตกค้างบริเวณแนวชายหาดสมิลาเพื่อปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์สัตว์ทะเลหายากลดปริมาณขยะและลดผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลพร้อมน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพลานามัยแข็งแรงในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ประชาชนต่างเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อร่วมเฉลิมฉลองกับครอบครัวทำให้มีปริมาณการใช้รถใช้ถนนเพิ่มขึ้นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามีความห่วงใยและให้ความสำคัญในการป้องกันและลดการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจึงได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดตรวจและจุดบริการร่วมพร้อมมอบของใช้จำเป็นให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการยกระดับทักษะผู้ประกอบการไมซ์จังหวัดสงขลาผ่านการขับเคลื่อนเมืองด้วย Festival Economy for สงขลา ไมซ์ City พร้อมเปิดโครงการยกระดับศักยภาพด้านการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาอย่างมีคุณค่าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและการอบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อต่างๆจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการจัดงานไมซ์เพื่อยกระดับจังหวัดสงขลาสู่การเป็นศูนย์กลางการจัดอีเวนต์ในภูมิภาค ไอ เอ็ม ที จี ที ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดสงขลาร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาส่งมอบความสุขในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เปิดจวนต้อนรับเด็กๆได้มาเยี่ยมชมบันทึกภาพและร่วมสนุกสนานกับกิจกรรมมากมายลุ้นรับของรางวัลสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้แก่เด็กๆเป็นอย่างมาก เปิดฉากสุดมันส์กับการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนแชริตี้ชิลด์ สองพันยี่สิบสาม ระหว่างสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากประเทศไทยกับสโมสรกลันตัน เอฟ ซี จากประเทศมาเลเซียซึ่งจัดโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศผลการแข่งขันสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะสโมสรกลันตัน เอฟ ซี ด้วยสกอร์รวม เจ็ด ประตูต่อศูนย์โดยมีแฟนบอลในจังหวัดสงขลาพื้นที่ใกล้เคียงและจากประเทศมาเลเซียเข้าร่วมรับชมการแข่งขันครั้งนี้กว่า สองหมื่นห้าพัน คน มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ร่วมกับทัพเรือภาคที่ สอง และกองบิน ห้าสิบหก จัดพิธีสวนสนามกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลของทหารทั้งสามเหล่าทัพเนื่องในวันกองทัพไทยซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีพร้อมร่วมกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลและรับฟังสารผู้บัญชาการทหารสูงสุดจากนั้นเป็นการสวนสนามของกำลังพลจากสามเหล่าทัพ แปด กองพันเพื่อแสดงแสนยานุภาพของกำลังพลให้เป็นที่ประจักษ์ คึกคักเทศกาลตรุษจีนปีกระต่ายทอง กับงาน The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ นายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นำประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน และนักท่องเที่ยว ร่วมพิธีเฉลิมฉลองตรุษจีน และไหว้ขอพรเทพเจ้ากวนอู เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เปี่ยมล้นไปด้วยความสุข และมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนายกองเอกวรณัฐหนูรอด รองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสงขลา เปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาขีดความสามารถ ชุดคุ้มครองตำบล จังหวัดชายแดนภาคใต้รุ่นที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อยกระดับศักยภาพ ความรู้ ความสามารถ แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน และเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบล ให้มีความพร้อมในการรุกรบ และสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นายกองเอกพุทธกฤษคงพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เปิดการฝึกอบรมจัดตั้งไทยอาสาป้องกันชาติ ด้านการสร้างเสริมความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ รุ่นที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ มกราคม แก่สมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติ และบุคลากรหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จาก สิบสอง ตำบลในพื้นที่ เจ็ด อำเภอ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่เจ้าหน้าที่ รวมถึงเป็นการเสริมสร้างความรู้ในการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามด้านความมั่นคงในพื้นที่อีกด้วย เริ่มแล้ว กิจกรรมเปิดบ้านเปิดเมืองเล่าเรื่องมโนรา ภายใต้แนวคิด ขับเคลื่อนทุนทางวัฒนธรรมมโนรา เพื่อหนุนเสริมระบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์จังหวัดสงขลา ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มกราคม โดยมีนายเอกชัยเลิศวิบูลย์ลักษณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยศิลปินมโนรา ครูฝึก ผู้บริหาร และนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วม เพื่อสร้างกลไกประสานความร่วมมือ และบูรณาการทำงานในการสืบทอดภูมิปัญญามโนราให้แก่คนรุ่นหลังต่อไปได้อย่างถูกต้อง ณ บ้านสามห้อง ถนนนครนอก อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา นายมหามาพีสกรีวาแมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในเคหะชุมชนน้ำน้อย อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบ และชีวิตความเป็นอยู่ด้วยความห่วงใยให้กำลังใจประชาชนในชุมชนอย่างเป็นกันเอง ปิดท้ายกันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา คณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นำคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ลงพื้นที่ติดตามและรับฟังปัญหา จากพี่น้องชาวอำเภอสทิงพระ ในโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน พร้อมนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดสงขลา และหน่วยบริการต่างๆ ไปบริการให้กับประชาชนถึงที่ โดยไม่คิดค่าบริการ เพื่อสร้างรอยยิ้มและความสุข ควบคู่กับการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น